ทุกคนมาดู การ์ตูน
ชิชิละ
สวัสดีทุกคน <coughs>
อืม
พี่แดนสวัสดี พี่ออมอยู่ไหน พี่ออมอยู่ข้างๆค่ะ พี่ออมอยู่อีกเตียงหนึ่งนะคะตอนนี้ พี่ออมกำลังตั้งใจดูการ์ตูน
ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
พี่ออมกำลังตั้งใจดู
ไปไหนอ่ะ
จีบิอยู่
เย่안녕하세요
안녕하세요
อุ๊ยปู ยังมีบ้านอยู่นี่
แว่นหนามาก สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มันเลยปีใหม่
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว ใช่แล้ว
すみません
พี่ไอเป็นอะไรเหรอคะ เป็นโควิดค่ะ
เป็นคนสวยค่ะ
พี่ไมค์ไม่ได้อยู่ด้วยฮะ อ่ะ เหงาไหมเหงาอ่ะ มันเป็นเหงาแบบ โล่งๆ เหมือนเหงาว่างงานไม่มีงานทำอะไรอย่างนี้ มีคนเม้นใส่ชุดเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ งง
ก็ปีอ่ะเปลี่ยนทุกวัน
เราเปลี่ยนทุกวัน เราอาบน้ำเราก็เปลี่ยนหรือเปล่า
มันแค่ชุดเหมือนเดิม
ใส่ชุดเดิมอีกแล้ว ตั้งแต่วันแรกยังใส่สีเดิมลายเดิมอยู่เลย
ก็เขาไม่มีสีชมพูอ่ะ
เขาไม่ได้มีสีเขียวนีออนให้เรานะคะ เขามีแต่สีนี้ โรงพยาบาลเขามีสีนี้มาให้ เราก็ใส่สีนี้
โอ้
<laughs>
ยน้ำท่วม
แต่ละคน โอ๊ย ตายแล้ว
พายเรือเลย どうしよう。
<coughs> ผ้าเน่าที่ไหนล่ะ มันไม่ใช่ผ้าเน่าเลย มันหอมจะตาย เอาอะไรมาเน่า
นั่นเขาเรียกผ้าอะไร
ผ้าหอม
มีด้วยเหรอวะผ้าห่ม
มันเป็นผ้าหอม ชุดโรงพยาบาลมีสีรุ้งไหมคะ ก็ต้องลองมาอยู่อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่มีฮะ มีแต่สีนี้ค่ะ จะให้เปลี่ยนสีเสื้อก็ไม่ได้หรือเปล่า
มีค่ะ
หายไวๆหน่อยครับ ขอบคุณฮะ <coughs> พูดว่าใส่ชุดเดิมแล้วหันมองตาออม แปลว่า ทุกคนอย่าคิดมากได้ไหมอะ
อ้าว
ทุกคนเป็นปามี่อะทุกคนเป็นพี่ปามี่ ทุกคนคิดมากเยอะเกินไปอะ
โอ้ยแกคิดมากแกคิดมาก
ทุกคนคิดมากเยอะเกินไปอะทุกคน พี่โซฟอกซองสวัสดีค่ะ เมื่อกี้จะเป็นโซกฟองแล้วเมื่อกี้ พี่เปิ้ล หายไอยังจริงๆอะหายแล้ว แต่เมื่อกี้กินราเมงกับพี่ออมมา กลายเป็นว่าน้ำเค็มมากค่ะ
เค็มมาก
ไอ กลับมาไออีกรอบนิดนึง เหตุเกิดเพราะติดคอ
災難だったわね。潮の景色がガラリと変わるでしょう。
月の力だよ。月の力。でも、
うちさんが女の子をボートに乗せるなんて。
いや、いいやつだよ。話し相手とならないと思う。
เหงาแหละลูก เหงาฮะ ใช่
また乗せてもらえていいよ。乗せてもらいなよ。でも、湿地屋敷には近づかない方がいいな。
โยโยเอวเอวเออป้ายป้ายโยโยเออมัน
出る。ちょっとワイン買ってこい。
誰も住んで
พี่ตั้งต้องหวัดดี
今はね、
หิวอยู่ไหม ถ้าหิวก็ไปหา
ずっと外国の人が別荘として使っていたみたい。その後持ち主が何回か変わって、
แล้วจะถามทำไม ถ้าจะให้เราไปซื้อเองอ่ะ
空き家のままね。
พี่อู หวัดดีค่ะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
สุดยอดเลยน่าจะได้ยินเรียงขนาดนี้แหละ
เฮ้ยไม่หนูแบบแค่ไม่มั่นใจแล้วหนูก็กลัวพูดผิดแล้วเดี๋ยวแฟนคลับเขาจะมาสาปหนูหรือเปล่าไง กำลังดูรายการ Forever ย้อนหลังพอดีเลยน้องอาย
ฮะรายการ Forever
Forever ชื่อเพลงค่ะ
人がいる。
Forever and ever ประ นิ้งแพรมาดูทำไม ไม่ให้ดูออกไป
เจ๋งเจ๋ง
อ๋อไม่ใช่
สวยจังโอเค
เว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนั้นแปรงผมหรือดึงผม
คือ แป๊บนึงนะอันนั้นคือหัวขาดหรือยังดึงขนาดนั้นอะ
อ๋อฝัน จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องผีไว้อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ มันไปบ้านที่แบบไม่มีคนอยู่แต่มันไปเจอแบบ
あなたあれできてるの？
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
家具屋さんから頼まれ
เหมือนเรื่องเมื่อวันก่อนเลยอะ
ใช่
อยู่ดีๆคนกับผีก็เป็นเพื่อนกันในบ้าเอ้ย
นั่นแหละ จริงๆเป็นเรื่องผีเว้ย
กำลังจะกลัวเลยอยู่ดีก็อบอุ่นก็แบบเอ้า ไม่กลัวแล้วอะอยู่ดีๆก็แบบเอ็นดู
ใช่
ใส่ชุดอื่นไม่ได้หรอคะจริงๆก็ใส่ได้ค่ะทุกคนเห็นในแอคหลักเราไหมที่เราทำงาน
<laughs>
อันนั้นคือเราเอาชุดตัวเองมาเปลี่ยนเพื่อถ่ายงาน
よっこさんは随分と心配していたみたいだけど、ま、大丈夫のようだな。たっぷり遊んで、お腹いっぱい食べるようなら。
そうですね。
It's like a Polaroid love.
聞いてください。
การ์ตูนเรื่องอะไร
だんなりと一
เรื่องอะไรนะพี่ออม
ของจีบีอ่ะ
しか喋れない。
อืม
ชื่ออะไรวะ
こっちは後からって言ったでしょ。
แต่ช่วงนี้มันเป็นภาษาไทยอ่ะ
何だよ。じゃあね。
ฝันของฉัน
ต้องมีเธอ
ด้วง
ต้อง
ต้อง <laughs> ฝันของฉันต้องมีเธอ
เดี๋ยวหาชื่อภาษาอังกฤษให้ โอ้ยจะอ้วกออกมาเป็นราเมง When Money was there
When Money
Money น่าจะชื่อคน When Money was there
อื ม ดวงละหนึ่ง
次会うときはぜひお声を。
เนี่ยอยากมีบ้านอยู่อย่างนี้จังเลยอ่ะ
อู้ เพิ่งรู้ว่า อันนี้ไลฟ์เราสามารถเราเพิ่งรู้ว่าไลฟ์เราเนี่ยสามารถที่จะ เอาคำถามจาก story มาเขียนมาในนี้ได้ แล้วมีกดลงกดอะไรด้วย สายตาสั้นเท่าไหร่ มีข้างหนึ่ง500ข้างหนึ่ง450แต่หนูไม่เข้าใจ เอ้ยเดี๋ยวไม่มั่นใจ ว่าข้างไหนเป็นข้างไหน
行ってきます。ああ、アナちゃん、
It's like a Polaroid love.
ちょっと 出かける用事があるから、待って。自分で持っていく。俺はあのおばちゃん苦手だから。でも、角谷さん、アンナちゃんに会いたがってたよ。信子さんっていうあなたの一つ
เออวันนี้วันเกิดลูคัสนี่นะ
なんか50個なの。
วันนี้ก็บ้านใหญ่
そうなの。
เลื่อนดูเมนอยู่ใช่แล้วทุกคน อย่าแกล้งเรา พี่ลิลลี่สวัสดีค่ะ
あら、絵を描く
โพลารอย ใช่แล้วโพลารอย พี่เบนสวัสดีฮะ It's like a Polaroid love
行ったらどうかしら。
ต้องโพลารอยด้วยนะ โพลารอยเฉยๆไม่ได้ต้องเป็น Polaroid love ชอบเพลงนี้มาก ติดไม่ไหวแล้ว ฟังทั้งวัน ฟังวนไปเรื่อยๆ ฟังแบบฟัง
小西のあの、私やっぱり、あ、スケッチ
แม่อะมาจริงปะเนี่ย อุ๊ยจริงด้วย
と似合うわ。
안녕하세요 안녕하세 요
น้องเอามานี่
<laughs> อะไรนะ มันนี่
เอามานี่
อ๋อ มันอ๋อมันนี่ It's like a Polaroid love
เลิกทำตัวเป็นปัญหาคนทั้งโลกได้ไหม
ทุกคนพี่ออมด่าหนูหรือเปล่า
เนี่ยพอมีคนดีๆมันก็แบบชอบรำคาญเขาอะ
<laughs> ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้อ่ะ
เออ
ไม่ดีเลย ไม่ได้เรื่อง เป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง
เออพอแล้วพอแล้ว
เรา <laughs> อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วม พี่นีโอหวัดดี ถ้าพี่อ่านเม้นต์หนูจะไปนอน โอเค ได้ อ่านแล้ว อ่านแล้ว ไปนอนซะไป 4 ทุ่มครึ่งแล้ว มาดูอะไรกัน
ฉันเจอ
Country Road
เนี่ยไอ้นี่ก็อยากเป็นเพื่อนด้วย หลับอีกแล้ว แล้วทำไมต้องมาหลับนอกบ้านตลอดเนี่ยฮะ
ไม่มีที่นอนหรือเปล่า พี่บูมสวัสดีฮะ เฮ้ยตายแล้ว แบบว่า แชมป์เดอะสตาร์ไอดอลมาดูไลฟ์เหรอเนี่ย เวอร์ไหม ก็เวอร์อยู่นะ นอนกี่โมง อย่าบอกแม่นะ ช่วงนี้นอนดึกตลอดเลย อย่าบอกแม่นะ แป๊บนึงแม่ดูอยู่หรือเปล่า แม่ดูอยู่ โอเค
<laughs>
โอเค พี่โกว่าเดร์ วันนี้ใส่เสื้อคู่กับพี่ออมไหมแน่นอนค่ะเราใส่เสื้อคู่กันทั้งวัน
ได้ อุ้ย อยากใส่กิโมโนบ้าง
นี่ไงกิโมโน
ก็เรียกยูคาตะ
いいなぁ。浴衣も着たかったな。いいじゃん、もう変だよ。うちなんて親の趣味を押し付けられて大変だよ。可愛いと思うよ。どこが？
พี่โกเป็นไงบ้าง
センス悪いし。
ทำไมชุดโรงพยาบาลต้องเป็นสีเขียว เพราะถ้าเป็นสีชมพูมันจะจูดจ๊าดไปหน่อย
あんた、黙ってて。どうしてこんな田舎に来たの？
พี่โออิชิหวัดดีฮาบคิดถึงอะฮาบ It's like a Polaroid love ไลฟ์นี้ไอลอง
ทำงานวัด
Polaroid love ไปกี่รอบ It's like a พี่โช หวัดดีค่ะ
อุ้ย
อาไอกับตาออมเป็นไงบ้าง
ยังเป็นคนสวยอยู่
ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ พี่ออมบอกว่าอะไรนะ
ยังเป็นคนสวยอยู่ค่ะ
พี่ออมบอกว่ายังเป็นคนสวยอยู่ค่ะ
ใช่โควิดทำอะไรหน้าตาเราไม่ได้
พี่โกยังไม่หายไอเลย พี่โกสู้ๆ เดี๋ยวก็หายแล้ว
ก็ยังไม่หายเลย
ใช่ พี่แม็กก้าหวัดดีค่ะ อยากแต่งหน้าให้ไออีก คิดถึงเหมือนกันครับ ต้องเจอกันสักงานแล้วแหละ <laughs> หายไวๆ หายไวๆนะครับนอน ขอบคุณค่ะ แทออมนี่สวยตลอดอยู่แล้ว มีคนบอก
แน่นอนอ่ะ
ได้ยินไหมทุกคนเมื่อกี้เขาพูด
เอ้า
แน่นอน
อีเด็กปากดี
พี่ออมด่าดูอีกแล้วหรือเปล่า <laughs>
ทำไมอ่ะ
ทุกคนเราขำเสียงสูงได้แล้วนะ
<laughs>
จากวันแรกที่เราขำเสียงต่ำมาตลอด ตอนนี้เราขำเสียงสูงได้แล้ว เรียกพี่ได้เลยพร้อมมาก
ทำไมมันต้องด่าคนอื่นด้วย
เป็นเด็กที่ไม่น่ารักนะเนี่ย
เออ
อันน่ะจัง
เนี่ยคนอื่นเขาอยากเป็นเพื่อนด้วยหมดแหละ แต่อยากไปงานวัดแบบนี้จัง
ใกล้ได้ออกแล้วใช่แล้วฮะ เสียงขำตราตรึงว่ะ พี่นินจาสวัสดีฮะ อันนี้คืออะไร ไลฟ์รวมโฟมิกเหรอ เข้ามาแบบเหมือนนัดกัน ดีใจด้วยนะคะ ขำเสียงสูงได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ใช
私は私のように醜くてバカで
่ บัก
不機嫌で不愉快で、だから私は私が嫌い。
ทำไมอ่ะต้องรักตัวเองนะ
だからみんな私を。
ต้องรักตัวเองนะอันนาจัง
ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาว เธอเองก็เป็นคนที่ยังจะพูดเรื่องนี้อยู่อีกเหรอ เราตกลงกันไปแล้วนะ เราไม่ได้ทดแทนคุณ เพียงแต่ว่า บอกไปแล้วมันไม่เกี่ยวกับเงิน
อุ้ยมันอุ้มไอ้ตุ๊กตาหัวทองคนนั้นด้วยอ่ะ
ลูกน่าสงสารแต่ เออ
มันเป็นการ์ตูนผีเว้ย
ไม่แน่ อาจจะจริงก็ได้นะ <coughs> คำเสียงต่ำได้ยังไง ขอ example เหรอคะ
เป็นโควิด
ไม่น่ารอด เอาจริงๆ ต้องเป็นโควิดอีกรอบนึงถึงจะทำได้
อืม
มันจะแบบ <laughs> ไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่แบบเนี้ย มันจะเป็นแบบ
เออ
<laughs> อย่างเงี้ย แต่เป็นโทนต่ำ หนูเป็นทุกคน คือหนูเป็นโควิด แล้วหนูขำเสียงต่ำ หนูขำเสียงสูงไม่ได้ จะได้กลับบ้านยายใช่ไหม ใช่แล้วฮะ
誰かが乗ってきたのかな。
<laughs> ร้องเพลงขึ้นขึ้นลงลงของวงพี่นินจาหน่อยได้ไหมคะพี่ยาอาย
อืม
<laughs> แหมพี่ฟกลอง จะพาเธอขึ้นขึ้นลงลง เป็นไงล่ะ อีกนิดนึงจะแตะแกะท่าเต้นแล้ว ตุ้ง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  อะอยู่กับใครอาอยู่ไหนฮะ อะอยู่กับใครอาอยู่ไหน อุ๊ย พี่พลูสวัสดีฮะ no นะ no มามา พี่อาร์ตี้สวัสดีฮะ พี่ลูกไม้สวัสดีฮะ อยากฟังน้องไอร้องเพลงความในใจครับ พี่ฟังตอนม.3 พอมากครับ จริงปะเนี่ยพี่ฟังตอนพี่อยู่ม.3 จริงๆเหรอ โย รัตนาใครคือรัตนา รัตนา รัตนาคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นแบบ เห็นผ่านไทม์ไลน์ อุ๊ย เฮ้ย แป๊บนึงนะ เอ๊ะ
ผีหลอก
พี่ออมเหมือนหนูจะเคยดูช็อตนี้เลยอะ
โอ้ยอันนี้มันดังเรื่องนี้ดัง
โอ้ย challenge ไม่ไหว
มันเป็นผี
เป็นไงบ้างดีขึ้นแล้วครับ
สวยจัง
大丈夫？
น้องไอหายยังครับหมายถึงความแปลก
あの、あなた本当の人間？誰にも聞かれちゃダメなの。私の夢の中に出てきた
ปกติหนูก็ไม่ได้เป็นคนแปลกอยู่แล้วหนูก็แค่แบบปกติ หนูเป็นคนปกติ รัตนาอ๋อพี่ตาอูพูดเออใช่เอ๊ะรันหมอปลาคืออะไรอะ ว่าอยู่ทำไมอะคืออะไรวะ ใน TikTok ไงรัตนา
ありがとう。
รัตนา
夢じゃないわ。
หนูนึกออกแล้ว เรื่องนี้ก็ดังดังมาก
ใช่
ๆเห็นตลอดเวลา search คำว่าจิมลิ
あなた、
ใช่
なんていう名前？アンナ。私、どうしてもあなたと知り合いになりたいの。あなたは？
ทุกคนมึนหัวไหม
私を見たことがあるの？ええ。
เอ๊ะ
しょっちゅう。
ชิจิ
私は来たばかりなのよ。
私は
あなたはいつからここにいるの？私はずっとここに。
เนี่ยผีหลอกตอนมันมามันยังไม่มีคนเลย
อะไร อะไร จะพาเธอขึ้นขึ้นลงลง <laughs> อะไร
美しいわ。
รัตนาว่ายังไงคืออะไรอ่ะ
奥さんが。
ใจผมสลายเลยฮัมมู
それはそうと、
เป็นสิ่งเสี่ยง
あなたはかしら。ありませんね。
ติดโควิดแปลกกว่าเดิมไม่จริงไม่จริงเลยไม่จริงไม่จริง
戻らなくちゃ。あれ、あなたの。
It's like a Polaroid love
いつもなら、ベッドの
รัตนาวงเจ้าจะมีแท่งไฟไหมอะไรคือรัตนา
時間。さあ、私が声で送っていくわ。あなたのノートだったのね。そうよ。あなたのためにわざと置いといたの。
เพดานสวยทุกคนเพดานสวยเข้าไปดูไป
いや、もう少し上手にこげると思っていた。
พี่โดมสวัสดีครับ ฮันแน่
私も。
พี่ตั้งต้นเหงาแหละ
あなたは
เฮ้ย
大事な秘密よ。誰にも話していない。
อย่านะ
これからだって話すの。
อย่ากลั้นหายใจนะ
だって誰かの知り合い
รัตนาว่ายังไง
めちゃくちゃにされるだけだもん。
ตอกตอกได้เดี๋ยวจะไปหาดูต้อง search ว่าอะไร search ว่ารัตนาเหรอ
ねえ、お願い。約束して。
พี่ออมอะไรคือรัตนา
รัตนาเหรอ
私たちのことは秘密よ。
ใช่
เหมือนรัตนาธิเบศรปะ
永久に。
รัตนาธิเบศร
ถนน ใช่
秘密だよ。永久に。
เขาน่าจะบอกบ้านเขาหรือเปล่าว่าบ้านเขาอยู่แถวไหน
ไม่รู้ เนี่ยเขามีเขียนด้วยแบบเป็น position ไม่ใช่ position มันเป็นหมอปลารัตนา แล้วก็ป้ารัตนาบอกว่าว่ายังไง
อ๋อ หมอปลาน่าจะไปช่วยป้ารัตนาแหละ
หมอปลาคือใครอะ
หมอปลาคือคนที่ ทำคลิปตะลือตกบ้านเนาะ ตะลือตกบ้าน
งงเลย คนแม่เราทักมาบอกว่านอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมา รัตนาได้ ได้เลย รัตนา ว่ายังไง เราจะไม่พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวแม่ด่า
まさかそんなこと。いいえ、本人に聞くのが一番です。さあ、連れてきてちょうだい。
まだ帰ってきてないみたいだよ。
はあ、色が遅くまで歩いてるなんて。あなたたちにも責任はありますよ。ちゃんと見張っておいてくださいね。
คอยดูเด็กดีดีนะ
辛いのでこれを。
เอาไฟฉายไหมมันมืดนะคะ
仕事の子に何かあったらどうすんの。
อ๋อ
ถ้าเกิดไม่ดีจะทำยังไง
帰りが遅いくらいなんだってのよ。
วันนี้ก็ยังไม่กลับ
いろんなもんですか、あの子が。
อันนะ
あ、帰ってきた。
アンナちゃん。
อันนะจัง
聞いてたのかい？気にするんじゃないよ。
เสียงดีขึ้นหรือยังดีขึ้นแล้วครับ
さあ、風呂に入って
พี่ทีหวัดเด
いや、飯を食ってから風呂か。
したっていいのよ、そんなこと。
เธอเป็นอะไรเหรอ
悪くなかったわね。
ตัวก็ไม่ร้อนเนี่ย
違いない。
ขอเชื่อฟิลเตอร์แว่นหน่อยงับ พี่ภูแปลกอ่ะพี่ภูแปลกอ่ะพี่ภู ฟิลเตอร์แว่นด้วยนะ
相変わらず心配ばっかり。
안녕하세요 ทำไมหน้าเหมือน i4EVE จังเลย
団長まで
ทุกคน
あと2時間。
เรามีรักยิ้มด้วยนะ
ตั้นคือใครวะ
Aheye4EVE
เนาะ
<laughs> ทุกคนเห็นรักยิ้มเราไหมอะคือแบบไม่ค่อยมีใครรู้ว่าเรา
สวยจังเลยอ่ะ โหไพ่มือเก่งด้วย
乗って、ピクニックよ。ジュースとクッキーを持ってきたわ。
อะไรนะเอาปีกนก
ピクニック。
ปิกนิก
อ๋อ
そうよ。
หนูสายตาสั้นแล้วหนูก็เห็นอะไรไปเอาปีกนกกันเถอะอะไรสักอย่าง หนูก็ ไปเอาปีกนก ไปปิกนิกกันเถอะ ต้องใช้ฟิลเตอร์ไหนเขาถึงจะกลับมาครับ
あなたも練習しなくっちゃ。こっちへ来て。
ต้องตอบว่ายังไงหรอ นอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมา
ゆうべ、あなたが私の大事な秘密だって言ったの。覚えてる？覚えてるよ。あなたが私の秘密なのは。
พูดเยอะๆแล้วก็เริ่มแหละ <coughs> ไม่ค่อยได้พูดไงอยู่โรงพยาบาลอะ
上手。上手よ。
โอ้ยกินอิ่มจนปวดท้อง
でも、まだあなたの名前も知らない。
ไปแล้วบ๊ายบาย
あ、
เหงาไม่มีอะไร
言ってなかった？
ไปแล้วไปนอนดีกว่า
マーニー、知ってると思ってた。危ないよ。